สวัสดีครับผมโทนี่รีวิวเนี่ยนะฮะเราจะมาขอรีวิวเจ้าตัวนี้นะฮะกำลังฮิตมากเลยคือ aiwa x สี่ห้าศูนย์ นะครับ aiwa mi x สี่ห้าศูนย์ Pro engima นะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับรุ่นนี้ก็น่าจะเป็นตัวกลางนะฮะเพราะว่าจะมีตัวท็อปคือตัว สองร้อย ไม่แน่ใจว่า สองร้อย เป็นชื่อซีรีส์หรือ สองร้อย วัตต์นะครับผมแล้วก็มีตัวเล็กก็คืออ่า Nova นะครับว่า Black อะไรสักอย่างก็ไม่ธรรมดานะครับตัวนั้นแต่วันนี้ผมจะหยิบตัวนี้มารีวิวขอกราบขอบพระคุณนะครับ Tata Sound นะครับผมที่เอาตัวนี้มาให้ผมนะครับผมเอามาให้เลย <laughs> ถือว่าเอ๊เห็นเขานิยมใช้กันแล้วก็ก็เลยหยิบมารีวิวนะครับมาเริ่มเลยอันดับแรกนะครับผมก็มาดูด้านหน้านะครับตัวนี้ก็เป็น display โชว์ฟังก์ชันต่างๆ โชว์เลเวลโชว์โชว์ค่าต่างๆนะครับแล้วก็มี My Priority My Priority นี่ผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรนะครับผมแล้วก็มี Accompany Mode นี่คือน่าจะเป็นตัดเสียงเหมือนเปิดเพลงแล้วมันจะตัดกดปุ๊บมันจะตัดเป็นคาราโอเกะนะฮะแต่ก็คงไม่ตัดละเอียดมากเท่าไหร่หรอกแต่ก็ร้องสนุกสนุกอะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้เยอะนะแล้วปุ่มนี้ปุ่ม Record นะครับผม Record ก็คือเสียบถ้ามี เอส ดี card หรือมี ยู เอส บี นะครับด้านหลังนะฮะเสียบแล้วก็สามารถกดอัด ไม่ว่าคุณจะทำอะไรพูดสัมมนา หรือคุณจะทำเกี่ยวกับร้องเพลงคุณทำได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ Sound Field อันนี้ผมลองกดแล้วน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องไมค์นะครับผมไมค์จะมี Meeting Mode Reverb Mode Popular Mode Popular น่าจะเป็น แบบ Reverb ไว้ร้องเพลงเพราะๆนะฮะส่วน Meeting Mode ก็คือไว้ประชุมนะครับผมต่อไปก็จะเป็น สองอันนี้ปุ่ม Treble ก็คือสองอันนี้จะควบคุมดนตรีดนตรีนะครับผมอย่างเดียวเลยแล้วก็นี่ก็เป็นมีแค่ปุ่ม Treble ความใสนะครับผมเสียงแหลมย่านแหลมย่าน high แล้วก็เป็นย่านเบสนะครับผมปื๊ดปื๊ดปื๊ดนี่นะฮะจากที่ทดลองนะครับผมปิดย่านเบสไว้นี่ก็ผมว่าก็ดังนะ ดังแบบใช้ได้เลยแหละ ต่อไปก็ Echo Delay ก็ใช้สำหรับไมค์นะครับผมไมค์ ต่อไปก็เป็น อี คิว ของฝั่งทางไมค์นะครับเป็นย่านแหลมเบสแล้วก็ volume ของไมค์แล้วก็มีนี่มีแจกกีตาร์ให้ด้วยนะครับผมด้านหลังรู้สึกว่ากีตาร์ Input นี่เลเวลกีตาร์ Input นี่จะไม่มีด้านเอฟเฟกให้นะครับผมมายังไงไปอย่างนั้นคือ bypass มาเลยนะครับถามว่าดีไหมดีเพราะว่าบางคนมีเอฟเฟกกีตาร์ด้านนอกก็ใช้ได้หรือจะใช้อะไรด้านนอกก็เสริมก็ใช้ได้นะครับผมส่วนด้านบนปุ่มก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีปุ่มเปิดปิดแล้วปุ่มโหมดโหมดเป็นบลูทูธกับ ไม่เป็นบลูทูธเป็น aux อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ปุ่มเอ่อ next แล้วก็ back back กับเพลงต่อไป next เพลงต่อไปนะฮะแล้วก็ volume knob volume ที่ใหญ่สวยงามมากด้านบนนะฮะด้านหลังก็จะมีสายเสียบเอ่อ ดี ซี สิบห้าโวลต์นะครับแล้วก็มีรูมอนิเตอร์เอาไว้เหมือนถ้าผมถ้าให้ผมเดานะอันนี้ยังไม่ผมยังไม่ลองนะเพราะผมลองแค่ฟังก์ชันด้านหน้าคร่าวๆส่วนพวกฟังก์ชันสายข้างหลังเนี่ยผมยังไม่เคยลองเลยมอนิเตอร์น่าจะเป็นอาจจะไปเสียบฟังมอนิเตอร์หรืออาจจะเอาไว้ทำ recording เออไลฟ์สดอะไรอย่างงี้ก็ได้ไลฟ์ก็น่าจะคล้ายๆกันนะเหมือนต่อสายแจ็คแล้วก็เสียบเข้าโทรศัพท์มือถือในขณะที่เรากำลังร้องเพลงหรือสัมมนาหรืออะไรสามารถไลฟ์สดได้ sound ที่อยู่ในเนี้ยก็ออกไปเข้าไปในโทรศัพท์มือถือหรือเครื่องบันทึกของคุณก็แล้วแต่นะครับ aux ก็มีอะไรมากครับเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว aux ก็เป็นเสียบเข้าไปก็จะเป็นสาย aux เอาไว้ต่อต่อเพลง หรือต่ออะไรก็ว่าไป blah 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 แล้วก็ ที เอฟ ก็คือ Memory Card นะครับด้านบนแล้วก็เป็น ยู เอส บี แล้วก็เป็นไมค์แล้วก็เป็นไมค์สามารถใช้ไมค์สายได้ด้วยนะครับผมแล้วก็กีตาร์นะ ส่วนอุปกรณ์ในกล่องครับก็จะมีมาให้เป็นกล่องแบบนี้กล่องเท่มากนะครับก็กล่องนี้ผมบอกว่ากล่องมันดีมากเลยนะกล่องดีมากเลยสวยอะก็หิ้วดูเข้มๆเท่ๆดีนะฮะด้านในก็จะมีให้เป็นรีโมทอ่ารีโมทหนึ่งอัน แล้วก็ไมค์สองตัวมันไงล่ะไมค์สองตัวอู้แยกสีให้ด้วยจะได้ไม่ต้องหลงนี่แยกสีให้ด้วยเห็นไหมฮะสีว่าใครร้องไมค์ A ไมค์ B อะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีฝั่งทางด้านคู่มือนี่นะครับมีหลายภาษามากไทย อังกฤษฝรั่งญี่ปุ่นจีนนะครับ main หลักก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใบประกันนะครับผมโอ้นี่ไงก็จะมีนะครับใบประกันประกันก็เขียนไว้ด้านหลังโอเคมีอะไรปุ๊บสายสัญญาณจะมีมาให้สามเส้นนะครับเส้นหนึ่งเส้นนี้จะเป็นสองขีดก็คือสเตอริโอนะครับผมส่วนอีกสองเส้นนี้จะเป็นสามขีดเอ่อเดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจว่าสามขีดทั้งสองฝั่งอุ้ยใช่ใช่ใช่สามขีดนะฮะโอ้ใช้ได้กับโทรศัพท์เลยเนี่ยน่าจะใช้กับรูไลฟ์แล้วก็รู music นะครับผมไลฟ์กับ music เอาไว้แบบอยากไลฟ์สดหรือบันทึกเสียงอะไรเก็บไว้นะครับผมดีเลยให้มาเผื่อ แล้วก็มีนี่สำคัญเลยครับ ยู เอส บี Type C นะครับก็คือ ยู เอส บี ต่อด้านหลัง Type C ด้านนี้เอาไว้ชาร์จโดยเฉพาะนะครับชาร์จไมค์นี่เลยสมมติร้องไปกลัวถ่านหมดแบตหมดแล้วก็เสียบแล้วก็ชาร์จได้เลยชาร์จสองตัวพร้อมกันได้เลยนะฮะผมว่ามันมันคุ้มอะราคาเนี่ยมันคุ้มมากคุ้มมากๆกับราคาที่หมื่นหนึ่งแล้วทอนอะนะไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรามาลอง test กันดีกว่าเปิดเลยลองเปิดเลยนะฮะ
Welcome to aiwa.
อ่ามาแล้ว
Bluetooth mode.
โอ้อันนี้คือผมได้เชื่อมต่อไว้แล้วนะครับผมคร่าวๆ test เปิดเพลงให้ฟังก่อนว่าเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอหาขอหา music ก่อนเอาเพลงลูกทุ่งดีกว่าลูกทุ่งเพราะๆ ขอไปเพลงนี้แล้วกันกลัวลิขสิทธิ์นี่เพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้ดีกว่าอันนี้คือยังไม่เปิดนะครับไม่เปิดยังไม่เปิดย่านแหลมแต่ลองเปิด volume สักเดี๋ยวผมเร่งทางนี้สุดเลย นะ อันนี้คือ volume ที่ หกห้า เสียงนุ่มมากเลยนะ เสียงนุ่มมากเลย อันนี้เดี๋ยวลองเปิดเป็นย่านไฮ
แค่นี้บรรยากาศ ทำให้มีโอกาสได้อยู่ใกล้เธอ
อันนี้ยังไม่ได้เปิดเบสนะครับผมยังไม่ได้เปิดย่านเบสเลยนะครับผม ยังไม่ได้เปิดย่านเบส เดี๋ยวลองเปิดย่านเบสดู
ก่อนเธอจะเป็นของใคร ครั้งนี้ ขอให้เป็นครั้งสุดท้าย ให้เธอผ่านไป
การหมุนของ knob นี่ผมว่าก็ตามมืออยู่นะตามมือแต่อาจจะแบบว่างงๆนิดนึงแบบไปไปแล้วกลับหนึ่งไปสองกลับหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ก็แต่ก็โอเคนะครับส่วน knob นี้ก็จะมีความหน่วงๆนิดนึงนิดเดียวครับแต่ผมว่าไม่มีปัญหาหรอกถ้าเราบวกกับราคานู่นนี่นั่นแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าตัวท็อปสองร้อยเนี่ยตัวนั้นอ่ะจะหมุนแบบตามมือเลยแต่ราคาก็อัปเกรดขึ้นไปนะครับผมนี่แล้วลองฟังต่ออีก
ลุยเข้าไปเลยเพื่อนรักไม่ต้องเข้ารอแกอย่าไปเข้าไปทั
ดังนะฮะ ดังมากเลย มาจบไปสำหรับด้านเพลงนะฮะ ต่อไปเรามา test สำหรับไมโครโฟนนะฮะสองตัว ดูซิสัญญาณจะชนกันไหมเอ่ย เปิดมาปุ๊บอ้อเปิดมานี่ก็คนละคลื่นเลยนะครับผม ให้มาคนละคลื่นเลย อืมเช็ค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 โอ้โอ้ ทูทูเอ๊ะผมสังเกตว่าเหมือน อันนี้ไม่ไม่รู้นะที่ผมลองเดาเอาว่า เหมือนกลัวว่าเราจะสับสนว่าไมค์ไหนเป็นของใคร อาจจะแบบว่าไมค์นี่สังเกตตรงนี้ฮะ เปิดไฟแหมเปิดไฟด้วยนะ อาจจะมีไฟเห็นไหม มีไฟ เนี่ยตรงนี้ สมมติไมค์นี้เปิดไฟจะได้รู้ว่าไมค์ไหนของของใครฮะ แล้วก็อีกอันนึงคือสังเกตได้คือเวลาร้องทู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  ทูทูทูเดี๋ยวลองเคาะดู ตรงนี้นะฮะ ตรงที่ไฟสีฟ้าเมื่อกี้เนี่ย แอล อี ดี มันจะมีกระพริบ เวลาเราพูดอ่ะ ผมว่าเท่ดีเท่ดีมีไว้ peak peak level หรืออะไรไม่รู้ แต่ผมว่ามันเท่ดีนะเวลาร้องเวลาอยู่ที่มืดๆอ่ะจะได้รู้ว่าเราร้องร้องเออจะได้รู้ว่าร้องจริงหรือเปล่ามาเรามา test ไมค์กันดูอันดับแรกนะครับผม อันดับแรกก็โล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 เช็ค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  เช็ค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 ผมว่าไมค์มันเหมือนมีการ comp การ compress นิดนึงเหมือน gate compress อะไรสักอย่างแหละแต่ผมว่ามันดีนะ แต่ไม่ได้แบบ gate หรือ compress อะไรเวอร์มาก พอดีอะทำมาพอดี เขาจัดการระบบมาดีมาก เฮ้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 อืมอันนี้ขนาดไม่ไม่ได้เอา low ขึ้นนะนะจะมีเสียงวูบาบไปหนึ่งคือเขาคอมเพรสเซอร์ไว้แล้วก็มี gate นิดนึงนะครับผม ปกติเราร้องเพลงแต่เมื่อกี้ผมพูดเบาไงมันก็เลยแบบแต่ถ้าเราถ้าเราร้องเพลงคงร้องดังคงไม่ก็คงฟังเป็นแบบปกติอะไรเงี้ยอันนี้มาลอง test Sound Field นะครับผม
Profession mode.
ลอง Professional Mode นะเชเช อ๋อนี้ Professional Mode Reverb เช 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 เชเช เช มีผลนะฮะมีผลนะครับตรงนี้ Echo เชเช เป็น Reverb อย่างเดียวเลยเช โอ้ยฟุ้ง เหมือนอันนี้ถ้าอยู่ในโหมด Reverb Professional นี่คือตัวนี้จะเป็นเหมือนค่า D อะไรอะ ดี เค อะไรสักอย่างค่าการกระจายนะฮะ ใช่ ตัวนี้จะเป็นแบบอ่าจะเป็นเหมือน blend ระหว่างเอา reverb นิดนึง เอาเยอะอะไรเงี้ย แต่นี่ก็แบบเอานิดนึงแต่แบบกระจายกว้างๆอะไรอย่างเงี้ย แบบฟุ้งๆอะไรเงี้ย ความฟุ้งอะไรเงี้ย อืมเขาก็ทำมาดีทำมาดี แล้วก็มีโหมดอะไรอีก
Popular mode.
Popular mode เมื่อกี้ Professional mode นี่ Popular mode ต่างกันยังไงเนี่ยผมว่าไม่ค่อยต่างนะเพราะว่า เพราะว่าคล้ายๆกันนะฮะอ่ะต่อไป
Reverberation mode.
A few moments later.
หมดอะไรนะ เดี๋ยวขอดูก่อน มันอยู่ในวัดเลย โอ้นะโมตัสสะอันนี้รู้สึกว่าจะ delay เดเดเดจะเหมือนเอโคเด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  ปุ่ม delay นี่ไม่มีผลนะโหมดนี้ Echo มีผลอย่างเดียวเลย
The meeting mode.
Meeting Mode น่าจะเป็นโหมดเกี่ยวกับประชุม เอาไว้ประชุมนะครับผม ไว้ประชุมนะครับ อืม ดีมากเลย ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ แล้วก็ไอ้ไม
Mic priority.
เจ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  Mic Priority Mode นี่ไม่ทำการบ้านไม่ทำการบ้าน บอกว่าเพื่อ Mic Priority Mode เพื่อใช้งานไมโครโฟนเป็นหลักหมายถึงว่าถ้าเกิดเราเหมือนระบบ ดี เจ ไหมถ้าให้เดาอ่ะ คือเราพูดแล้วเปลี่ยนเสียงดนตรีให้หลบแบบเลเวลต่ำลงแล้วให้เสียงร้องมันให้เสียงพูดมันอย่างเงี้ยพอเราหยุดพูดขึ้นมาประมาณนี้ป่ะลองดู
คนนี้ใช่ไหมเคยลอยฟังว่าเขานั้นโคตรน่ารัก และเขา กัน
แต่ว่าไม่เกี่ยวนะ ปกติ อันนี้คือผมยังไม่ได้เจาะลึกนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปใครซื้อไปก็ลองไปศึกษาอีกทีนึงนะฮะ เดี๋ยวรอท่านรีวิวท่านอื่นที่เขารีวิวแบบลึก อันนี้ผมก็แบบคร่าวๆนะฮะว่าเออใช้งานประมาณนี้ ต่อไป Accompany Mode ตัดเป็นคาราโอเกะนะครับเดี๋ยวลองเพลงนี้ก็ได้
Accompaniment.
นะ นี่คือตัดเสียงร้องออกไปแล้วนะฮะ แล้วก็ Accompany Mode
Accompaniment.
ผมว่ายังเจ๋งนะ เจ๋งมันมันมันคุ้มราคามากถ้าเกิด แล้วไมค์แบบดีไซน์มาแบบหรูหราไฮโซมากนะฮะสังเกตดู เนี่ยคือไมค์แบบ ไมค์ดีมาก แล้วก็รูชาร์จนี่นะฮะ ผมว่ามันดีมากเลยนะครับผม ไมค์พรีเมียมมาก คุ้ม แล้วก็มีรีโมทก็จะมีถ้าเราไม่อยากกดฝั่ง Sound Field นะฮะ เราก็สามารถกดทางนี้ได้ Professional Professional Mode
Profession mode.
นะแล้ว ก็
The meeting mode.
Meeting Mode Original นะฮะ Meeting Mode ก็คือไว้ประชุม แล้วก็
Popular mode.
ก็เป็นเอาไว้ร้องเพลงเพราะๆนะครับ แล้วก็ Reverb
Reverberation mode.
อันนี้เป็น Delay Echo อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ปุ่มนี้นะฮะ อ่า ต่อไปปุ่ม Crack แน่ใจปุ่ม Crack จะทำอะไรเชื่อเชื่อ เฮ้ย อ๋อ โอ้โหเป็นเสียง robot หุ่นยนต์เลยนะฮะ one two three อืม เดี๋ยวกดไปสิ one one two three เหมือนเป็นเสียงเอฟเฟกต์กันแหละ one two three hello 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 อ่ะ กลับมาปกติ อันนี้คือ crack นะครับ ปุ่ม crack ตรงนี้นะแล้วก็มีอะไรอีก โหมด ก็ไม่มีอะไรโหมดก็น่าจะเป็นกดแชร์
Indoor sound effect.
อ๋อ ปุ่มโหมดนะฮะ ปุ่มโหมดตรงนี้ก็คือ indoor คือใช้ในห้องอาคาร แล้วก็มี outdoor outdoor ก็คือใช้แบบนอกสถานที่ อย่างเช่น ข้างนอกก็อาจจะแบบอาจจะแบบมีความเคลียร์กับเรื่อง ถ้าให้ผมเดานะ เคลียร์เรื่องย่าน ย่าน อี คิว ย่านเลเวลให้มันฟังเคลียร์ขึ้นแต่ละ ไม่ว่าจะเป็นเปิดข้างนอกสถานที่หรือข้างในสถานที่ indoor และ outdoor ประมาณนี้นะถ้าให้ผมเดานะ เพราะว่าไม่เขาคงไม่ทำมาหรอก มีอะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะเหลือ อ๋อ บอกว่าอย่างหนึ่งนะฮะจะบอกว่าคือเลเวลที่ผมชอบก็คือเขาแยกกันระหว่างปุ่ม knob ข้างบนที่เปิดเพลงนะครับผม แล้วก็ปุ่มไมค์แยกกันอิสระ คือปิดนี่เปิดไมค์ไมค์ก็ยังดัง แล้วก็กีตาร์ก็ไม่มีอะไรมาก กีตาร์ก็ปรับอะไรแทบไม่ได้เลยนะครับปรับได้แค่volume อย่างเดียว ก็เหมือนถ้ามีเอฟเฟกต์หรือมี อี คิว ข้างนอกช่วยก็จะดีมากนะครับผม อ่า ต่อไปก็เป็นปุ่มบวกข้างหลังนี่อืมอันนี้ลองดูแจ็คเป็นสเตอร์นะครับผมสองสองขีดนี่สองขีดเห็นเปล่า สองขีดนะฮะ นี่เลยเสียบตรง aux ปกตินะครับ
Aux mode.
aux mode โอเคนะครับไลท์ลองเป็น monitor monitor mode นะฮะเปิดเพลงใช้ไม่ได้นะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับผมคือเอาเสียงทุกอย่างในรูของมอนิเตอร์กับไลฟ์นะครับเอาเสียงทุกอย่างเข้าไปอยู่ในอุปกรณ์ที่เราอยากบันทึกหรือไลฟ์สดอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ เอาไว้ไลฟ์สดซึ่งดีมากเลย แล้วก็มีอะไรอ่ะขอ test เรื่องการชาร์จด้วยอ่าเสียบปุ๊บ ยู เอส บี Type C สองเส้นนะครับการชาร์จนะครับไม่รู้จะขึ้นยังไงนะฮะการชาร์จโอ้อ๋อพอเสียบปุ๊บเราก็จะวิ่งเลย นี่เลยเขาจะวิ่งปิ้วปิ้วปิ้วเลย นี่นะครับก็พิมพ์อยู่ อ่า ชาร์จสองตัวพร้อมกันเลยผมว่าดีนะอย่างเงี้ยแล้วก็ชาร์จทิ้งไว้ พอแบตเต็มก็ไม่ต้องกลัวว่าแบตจะหมดหรืออะไรยังไงก็ชาร์จได้ตลอดเวลานะครับครบครันถ้าคะแนนสิบนี่ผมให้ถ้าสำหรับผมนะถ้าหาว่าเต็มสิบก็เวอร์ไปเพราะว่าก็เพิ่งเคยได้ใช้ลำโพงแบบเนี้ยครั้งแรก aiwa เราการดีไซน์การอะไรมาดูคลาสสิกดีนะครับก็ฝากอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับผมเผื่อใครอยากสนใจนะฮะ aiwa aiwa เอ็ม ไอ นะครับ x สี่ ห้า ศูนย์ Pro engima นะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับเป็นตัวกลางพิเศษคือลืมบอกไปว่าสามารถ ที ดับเบิลยู เอส ก็คือการสมมติคุณมีสองตัวคุณก็กดมันจะมีฟังก์ชันนะครับคุณกดปุ๊บแล้วไฟจะกระพริบแล้วก็คุณสามารถลิงก์เปิดเพลงแล้วมันดังลำโพงสมมติซื้อมาอีกตัวหนึ่งมันก็จะใช้ได้แบบคู่แบบก็หึมว่าแค่นี้ก็หึมมานะแล้วเกิดมีอีกตัวหนึ่งนี่โอ้โหแบบข้างบ้านคงคงคงแบบนิดนึงนะเอาเป็นว่าโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปนะครับสำหรับการรีวิว เอ็ม ไอ เอ็กซ์ สี่ ห้า ศูนย์ Pro engima หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับผมบอกได้เลยว่าจี๊ดมากคุ้มค่าคุ้มราคา หนึ่งหมื่น มีทอนแน่นอนครับแล้วก็รอติดตามว่ามันจะมีช่วงโปรลดครับใน Shopee หรือร้านตัวแทนจำหน่ายลองติดต่อแล้วก็ลองลองติดตามข่าวเรื่อยๆนะครับผมผมว่ามันดีพกพาสะดวกไปไหนมาไหนง่ายนะครับผม ขอขอบคุณ Tata Sound ด้วยนะครับผมที่นำเครื่องนี้มาให้ผมได้รีวิวนะฮะส่วนต่อไปจะได้รีวิวอะไรนั้นรอติดตามนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะสวัสดีครับ